จบ มันจบแล้วครับคล็อป ลิเวอร์พูลพรุนหลังโดนเป๊ปสอนมวยใครคือว่าที่พีรพลคนใหม่แห่งบอลไทย สวัสดีครับพี่น้อง ChampsChanneLs ครับผมแชมป์พีรพลวันจันทร์สรุปผลบอลมันที่เพิ่งจบไปแล้ววันนี้จะคุยเรื่องที่คนสนใจมากที่สุดครับทำไมลิเวอร์พูลช่วงนี้ไม่มีออร่าแชมป์เก่าเลย แต่บอลไทยอยู่ในสายเลือดเริ่มจากบอลไทยก่อนทีมที่มีกองหน้าที่น่ากลัวที่สุดในแดนสยาม บีจี ปทุมยูไนเต็ด เกือบ30 ปีที่ได้แต่เฉียดไปเฉียดมาแต่ปีนี้ลุ้นพีรพลเต็มตัวครับจากกองหน้าที่ก็โคตรน่ากลัวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกัปตันเก่งสุรชาติสารีพิมพ์นี่เป็นจอมบู๊ผมชอบความเป็นนักสู้เขามาก มีตำนานวัย37ชาตรี ฉิมทะเลที่สูงแค่176แต่โขกบอลเก่งอย่างกับสลาตันอิบราฮิโมวิชเก่งชิป แล้วก็ยังมีเจนใหม่เจนรบสำเภาดีกองหน้าทีมชาติไทยวัย25นะครับ แต่ล่าสุดฮะ กระต่ายแก้วเครื่องจักรน้ำเงินเนี่ยเสริมทัพคว้ามันทั้งเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดาบวกกับเดียโก้กองหน้าบราซิเลียนตำนานบุรีรัมย์ที่เคยจัดไปถึง132 ลูกจาก154 นัดแล้วก็คว้าดาวซันโวสูงสุดไทยลีก2สมัย และนี่คือครั้งแรกที่ทั้งคู่เล่นร่วมกันนะฮะ บีจี บุกไปเจอเทโร แล้วดูฮะคนมันเก่งอะแค่15 วิธีรศิลป์จ่ายเดียโก้คู่ก่อน และกลับกันเปลี่ยนบทบาทเดียโก้จ่ายธีรศิลป์แดงดาเริ่มตำนานบทใหม่กับ บีจี 1-0 ฮะ และก่อนจบเกม 9 นาทีชาตรี ฉิมทะเล ลูกที่ 100 ครับโอ้โหสุดยอดเลขสวยเล่นสวยยิงสวยจบเกม 2-0 เหลืออีก 13 นัดนะครับ บีจี ทิ้งที่ 2 ท่าเรืออยู่ 7 แต้มแล้วก็4 นัดใน 12 วันจากนี้จะเป็นวันกำหนดเลยครับว่าจะเป็นแชมป์หรือเปล่านะฮะพรุ่งนี้เจอกับตราด แล้วก็ต้องไปเยือนบุรีรัมย์ทีมอันดับ 3 เจอกับท่าเรือรองจ่าฝูง ก่อนที่จะ Welcome บางกอก 4 นัดนี้ถ้าชนะรวดก็เอาแชมป์ไปเลยครับแฟนบอลไทยคิดยังไงฮะคิดว่า 4 นัดนี้ บีจี จะเก็บได้กี่แต้มจาก 12 แต้มเต็มผมฟันธงผมว่าน่าจะมี 10 แต้ม นะฮะชนะ 3 เสมอ 1เนี่ยไม่เสมอบุรีรัมย์อาจจะเสมอกับท่าเรือแต่คิดว่า 93.36% ผมว่าการรอคอยของ บีจี จะจบลงเหมือนอย่างลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วเป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะว่า เกือบ 15 ปีที่ผ่านมาบอลไทยอาจจะไม่ค่อยเร้าใจเพราะว่ามีแค่ 4 ทีมที่เป็นแชมป์เท่านั้นเองชลบุรีบุรีรัมย์เมืองทองแล้วก็เชียงรายนะฮะถ้าปีนี้เราได้ บีจี เข้ามาอีกเนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าลีกที่ดีคือลีกที่ไม่มีการผูกขาดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมบอลอิตาเลียนสู้บอลเยอรมันไม่ได้และบอลเยอรมันก็สู้สเปนที่มี 3 ทีมไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วบอลอังกฤษโหดที่สุดและเดี๋ยวโชว์หน้าครับจะพาไปดูช็อตเด็ดบอลพรีเมียร์ลีกกับขาลงลิเวอร์พูลทำไมมันมาเร็วจัง คืน Thursday นี้แชมป์พีรพล ผู้จัดการทีมที่เด็กและดังที่สุดในอังกฤษแจ้งเกิดสุดจรวดเพราะกฎโคตรโหดปรับที 4 ล้าน และทำไมเราควรเลี้ยงลูกเลี้ยงหมาเลี้ยงซุปตาแบบเดียวกัน ด้วยปรัชญาสามเหลี่ยมทองคำ คืนพฤหัสนี้เจอกัน 23 นาฬิกา PPTV HD ช่อง 36